สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีนัดถ่ายงานนะครับผม ก็ ไปถ่ายกับเกมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันสองคนนะครับ ก็คือมาเซอร์ไพรส์มันนะครับ ผมมาแบบไม่บอกมันนะครับ ผม
ครับ
ตอนนี้ผมได้โกหกมันไปว่า กำลังซ่อมรถอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่บ้านมันเลยนะครับ นี่ก็อยู่หน้าซอยบ้านมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเลยนะครับผมโอเคไป หนังอยู่หนังอยู่มันหนังอยู่มันหนังอยู่ ไอ้เหี้ยหมิ่นชิบหาย ถังขยะไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เกม
เออนี่ มาอีกหนึ่งแล้ว มาอยู่ที่หลังเมืองที่ร่องนะ มานี่ปะนี่มึง มาเดี๋ยว
อันนี้ช่วย
อันนี้
ลงมาแล้ว
เย่งก็เดี๋ยวนะ
กูไม่ไหม เหี้ยยาก
ลงมาแล้วลงมาแล้ว อย่า หลักลงมา
เออนี่
ช่วยนะ เรียบร้อยได้รับเร็วเว้ย
นี่มึง
ได้รับเร็ว
ไม่กูอยากยืนทางเน็ต ร้อน ครับก็สวัสดีครับผมเนื่องจากผมก็ไม่รู้ว่าจะได้อยู่กับไอ้พวกนี้ สักกี่วันกี่เดือนกี่ปีกี่ชาติก่อนนะครับจะกี่คลิปก่อน กี่คลิปก่อน ก็เพราะผม มีแปลนว่าจะ ย้ายไปจังหวัดอื่นอะไรแบบนี้ครับ ทีนี้ครับมาตายกับเพื่อนๆครับ ถ้าผมไปกับมันผมคิดถึงผมรอดแน่ๆครับ
เย้
โอเคนะครับผมวันนี้นะครับก็เป็นคลิป เหมือนเป็นคลิปอำลานะครับผมก็ยัง
อำลาแล้วกูยังไม่ไปที่ยังไง
ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมา เล่านะครับเล่าชีวิตนะครับกว่าพวกเราจะรู้จักกันนะครับผมกว่าจะมาเจอกันกว่าจะมารวมช่องนะครับผมว่าผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับผม ไอ้เกมโจไปเดียหรอ จริงไหมไอ้เกมโจไปเดีย
โดยไอ้กัน
น้องฟ้ากัน
มัน
โอเคครับผมในคลิปนี้นะครับแล้วก็จะมีการเล่นเจ็บตัวอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งการเล่นเจ็บตัวของเราก็คืออันนี้เลยครับไอ้เกมเราหลบกันมาได้มึงดู เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
นี่นะครับ
นี่ครับโอ้โห
ต่อมาเอาลูกกำมาทำไมครับอยู่แล้วครับไม่ใช่ครับเราก็จะเอาวันนี้นะครับ
เอามาเชื่อมนะครับ
เอามาซัดใส่ตัวนะครับ
เอามาต้มกะทิ
ก็จะเอาวันนี้นะครับผมอันก็คือลูกกำนะลูกสละอะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็จะเอามา ปาในร่างกายนะครับผม
อ๋อยิ้ม กลัวจังเลยครับยิ้ม กระจาย
ฟังไปแล้ว
โอ้ยครับไปชมกันเลยครับ
เหลือแค่นี้
โอเคครับผมตอนนี้นะครับก็จะมาดูประวัติเรากันแล้วกันนะครับผมว่าเรามาเจอได้ไงนะครับผม
ไปครับ
ตอนแรกนะครับผมจบป.6 นะครับคนละโรงเรียนกันนะครับผม สองคนนี้อยู่ด้วยกันนะครับแต่ผมมาคนละโรงเรียนกันนะครับผมก็มาม.1 นะครับผมวันที่เขาสอบเรื่องห้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ใส่จีวรมาสอบครับทุกคน
ใช่ครับไอ้นี่ด้วยครับ
ใส่จีวรมาสอบ
บวชอยู่เลยนะ
บัวเดียว
จันกาวไม่ได้ตีกู
จันกูเหยียกเลยนะ
รู้ยังก็ไปรอบยันเลย
มึงจำได้ทุกกันที่เด้ง โตโยต้าซูปราเชียดเค
โกเล่อื้อมาอร่อยโอเคครับผมก็วันนั้นเป็นวันสอบครับเป็นวันที่ผมได้เจอ กันวันแรกนะครับผมแต่ก็ยังไม่รู้จักกันเลยนะครับผม
แต่ก็ยังไม่รู้จักก็อยู่
ตั้งแต่ม.1 จนถึงม.3 นะครับผมยังไม่รู้จักกันนะครับผมเพราะว่าอยู่กันคนละห้องนะครับผม
ใช่
พอขึ้นมาม.4 นะครับผมก็อยู่ห้องเดียวกันนะครับผมแล้วก็
แล้วก็
เริ่มรู้จักกันนะครับผม
ใช่ครับ
ครับผมเนี่ยเริ่มถ่าย vlog ตั้งแต่ ตอนม.4 นะครับผมถ่ายคนเดียวอยู่นะครับผมงั้นผมก็คิดได้ว่า ถ้าเราลง YouTube นะครับผมก็ อาจจะมีคนติดตามมาเรานะ
พอ
<laughs> ก็อาจจะมีคนมาติดตามเรานะครับผมก็มีคนติดตามจริงนะครับก็ขอบคุณมากนะครับผม
ก็ขอบคุณครับ
ถามว่ารายการวอกแวกได้จากไหนนะครับผมก็ การถ่ายปกติเขาก็จะเรียกว่าถ่ายวอกนะครับผม
Walk
ก็ผมใส่แวกไปด้วยครับ
ใช่ครับแล้วก็มันพูดในตลกก็วกเวกนะครับ
ครับไม่รู้ได้มาจากไหนครับจ้องแบบนี้นะครับผม เมากรีล่าสัตว์เมากรีล่าสัตว์ กาเจกันกาเจกันก็นะครับผม
ครับ
เรามารวมตัวได้ไงนะครับผมก็ผมเป็นคนถ่ายคนเดียวครับและหลังจากนั้นพวกเขานะครับก็เริ่มเข้ามาในคลิปผมนะครับผมหลังจากนั้นผมก็ชวนกันมาทำคลิปเลยนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับผม ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณ6คลิปแล้วนะครับประมาณ6คลิปน่าจำไม่ได้แล้วนะครับ
แต่ว่ายอดวิวภูมิใจได้เลยครับคลิปร้อย
ใช่ครับผม ก็ยอดวิวยังหลักร้อยอยู่ครับก็ถือว่าภูมิใจมากๆเลยครับ
ภูมิใจภูมิใจ
ใช่ครับ
ก็ดีกว่าคนดู2คนแล้วกันนะครับผมครับหลังจากคลิปนี้ไปนะครับผมก็อาจจะเป็นคลิปอำลาก็ได้นะครับเพราะว่า
ใช่ครับเพราะว่า
มันจะไปต่างจังหวัดแล้วนะครับผมเฮ้ย เดี๋ยวแต่ใต้เกมไปนานน้องไอ้อะ น้องไอ้ได้กู
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะไปมันเลยต้องลบไปเลย
ไป ก็นะ
โอ๊ย โอ๊ย อุ้ยคนงานนี่อย่าเจ็บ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 เลยนะ โอ้ยมันแกไม่ไปเครียดเรียนต่ำ โอ้ย
ออกได้ไหมมึงเทียนต่ำอยู่พี่
กูไม่บิดตัว
หนึ่งสองสาม ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยเว้ย ไอ้เกมมันเบลอเลยขึ้นมาไหม
มานะ
บัวบัวนี่เลยเดี๋ยวตรงนี้
ตอนเดียวข้อลงอย่างไม่ได้เตือนมันที่นี่เลย โอ้ย โอ้ยกูเป็นรถดอกอย่างนี้
ไอ้เกม กูได้จริงเหรอวะ
ดูครับ
ดูเลย
แดบเลยเลยครับ
โอ้ย โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ต้องจบไปแค่นี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเรามีธุระต้องไปตามมันต่อนะครับผมที่จริงก็อยากจะตายอีกนะครับผม ก็
ใช่ครับ
คลิปหน้านะครับอยากให้เราเล่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมแล้วก็จะเล่นทุกอย่างเลยนะครับผมที่มีคนคอมเมนต์มานะครับ ครับ
แต่นั่นเป็นสไปเดอร์แมน
ถ้าไม่มีคนคอมเมนต์เราก็จะคิดกันเองนะครับเพราะว่า เรากว่าจะหาคอนเทนต์ได้นะครับก็ยากมากเลย โอเคครับยังไงก็คลิปนี้เราก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับผมขอให้มีความสุขนะครับทุกท่านเลยนะครับผมกับใครเข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมวันนี้เราก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ